ปู่คำตา
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านมาที่ช่องบุญพลาผ้าโชคบุญกุศลพารวยครับผม พาทุกท่านมาชมบารมีของพ่อปู่แม่ย่าครับ ถือว่าเป็นบุญครับเมื่อนี้ คุณแม่เราเปิด ห้องพระให้มาชมบารมี เป็น ก้อน หลายๆก้อนครับผมแล้วก็เหล็กไหล ครับ ถือว่าเป็นบุญหลายครับอยากให้ทุกท่านได้เห็นนำ แล้วก็ถือว่าคุณแม่เล่าใจดีครับ ท่านที่อยู่ทางไกลก็จะได้เห็นนำเนาะครับ มาใกล้ๆคุณแม่ก้อนใดที่ว่าเป็นเหล็กไหลที่ว่า
มันร่วมกันมากเลยแม่ค่ะมันอยู่อันใจเดียวกันหมดเลยแม่ค่ะเพิ่นให้มานะคะ
ร่วมมาแบบนี้เลยแม่นบ่ ครับ
มันอยู่ที่บุญวาสนาเฮา
สวยงามขนาด ครับ
มันจะเป็นที่หนึ่งที่เดียวเอามารวมกันเพื่อได้ทรัพย์ไปสร้าง
ครับ
เจดีย์วัดป่าโนนจำปากับปู่คำตานั่นแหละ
ครับ
จิตอธิษฐาน
นี่สายของปู่คำตาครับผม ปู่คำตาก็มาเกิดแล้วเด้ปู่คำตาคำชะโนดนะครับผม
แล้วบอกให้แม่อยู่เด้ แล้วบอกให้แม่ถึงเวลาน่ะเจ้าปิดบ่ได้ดอก
ครับ
ดังทั่วจักรวาลโลกแม่หนูโอ้ยเขาบ่อยากออกกับกู
ครับ
<laughs> หมดเวลาสันว่า
มันมีแสงบ่ครับผม มีแสงปรากฏให้เห็นบ่
มีอยู่จ้ะ ต้องอธิษฐานเอา
ต้องอธิษฐานมีแสงมันบ่ครับ
จ้ะ จ้ะ เพราะว่าของทุกอย่างทั้งในเพิ่นสิเฮ็ดให้เห็นเลยจ้ะ
ครับ
แล้วแต่จิตภาวนาของไผของมัน
อันนี้บ่ได้เอากาวติดบ่เพิ่นมาเป็นก้อนแบบนี้เลยแม่นบ่
อันนั้นติดจ้ะอันนั้นติดเอามาร่วมกันจ้ะ
อ๋ออันนี้ติดไว้ คือบ่อยากให้หลุดให้เหี่ยไปไสเนาะครับผม
ติดเพิ่นจ้ะ ให้เพิ่นร่วมกันสามัคคีคือพลังร่วมใจกันด้วยเป็นลานไหมคะ
ครับ
ร่วมใจ สามัคคี แต่ว่ามีหม่องต้องถาถึงเวลาเขาเจ้าว่ามีหม่องหนึ่งที่เพิ่นขึ้นมาอยู่
ครับ ครับ
สิไปเป็นแบบหินย้อยเลยแต่ว่าท่านได้มีเวลาไปเอา
ครับ
มันท่านได้ฮอดเวลาเขาเจ้ามาบอกแล้ว ช่วงที่ไปอยู่น้ำเพิ่นปีกาย
ครับ ไปปฏิบัติธรรมไสแหน่เว้าสู่ฟังหน่อยครับผมที่ไปได้เหล็กไหลมา
ก็มีแต่วัดป่าโนนจำปาจ้ะ
ไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่าโนนจำปาครับผมแล้วก็ไปปิดวาจาไสแหน่ก็คือ
จ้ะ จ้ะ มีแต่อันสวนสวรรค์สีท่านดอนค่ะ
เอาสาธุครับผม
รอบนี้ถ้าอันดอกไม้สวรรค์ปูบานก็สิ15 มื้อ
ครับ
ว่าท่านได้รู้ให้อันได้ผลกันเพราะว่าอธิษฐานไว้แล้ว
ครับ
ถ้าได้ผลแล้วก็ค่อยสิบอกอีกเทื่อนึงสายบุญเพิ่นเข้ามาก็สิได้
ครับ
นั่น
ปู่คำตาที่ว่าเพิ่นมาเกิดนี่เพิ่นเว้าหยังสู่ฟังแหน่อธิบายสู่ฟังแหน่คุณแม่
เพิ่นก็บ่เว้าหยังเด้อเพราะว่า มาเฮาไปอยู่หั่น
มันเป็นเรื่องจริงแม่นบ่
จ้าเฮาไปอยู่หั่นมันใจศรัทธาเนาะภูมิเพิ่นกะเฮาเฮ็ดดีก็ดีเฮาเฮ็ดบ่ดีมันอยู่ที่ภูมิบ่ได้เกี่ยวกับโตเฮากับโตร่างของปู่คำตาเด้อค่ะภูมิที่วัดป่าโนนจำปาน่ะค่ะ
อืมครับ ครับ
เพิ่นสิเห็นของเพิ่นเองไปดีก็โมทนาไปบ่ดีเฮาก็
ครับ
ช่วยเหลือบ่ได้เนาะอันนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นน้ำภูมิ
ครับมันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
จ้ะมันเป็นภูมิ
ครับถ้าไปบ่ดีเพิ่นก็ต้องรู้
จ้ะภูมิปู่โสมยาสอน
ครับ ครับ
ปู่อั่น
ส่วน
คนเก่าศอก
สายทางแอดเองนี่
จ้ะ
ดีอยู่แล้วล่ะคือเราไป เพื่อ เผยแผ่
จ้ะ
สิ่งที่มันมีจริงของพ่อปู่แม่ย่า แล้วก็เกี่ยวกับสาย
ว้า
เทศน์
อะไรเอ้ย
มักแท้เดะสายพิสดาร ปาฏิหาริย์
<laughs> โอ้ยอยู่หันเพิ่นเฮ็ดให้เห็นเด้อช่วงนึงน่ะอันแต่ว่าบ่ได้อยู่ดอกปู่แล้วพาไปเอาเหล็กไหลอีพออยู่หันอีพอเอก
ครับผม ครับ
เราเห็นเป็นอันไอ้ หยังก็ล่ะปู่อัน ลืมละเขาเจ้ายังว่ากองกอยตัวกองกอยกอกมากับอันหยังกระสือว่ะ
ครับมีอีหลีเดะครับผม
เออมีพวกแม่เห็นแต่ห้อยปู่แล้วว่าเอาออกมาเห็นเป็นโตโลดนี่แม่หนูเห็นบ่นี่เห็นบ่เฮายังว่ายังเห็นเห็นเห็นว่าซั่นเพิ่นนั่นเฮ็ดห้อยให้เห็นเนาะ
ครับ
เป็นคือจังอัน กรงเสืออันแหมเล็บแหม
ครับ
เพิ่นมาปาฏิหาริย์ให้เห็นอยู่หั่น ผู้ใดเฮ็ดบ่ดีก็เห็นหมดมาถามแม่แม่ก็บ่ได้สนใจเพราะว่า เฮาไปแบบบริสุทธิ์เฮาบ่ได้ว่าอันนั้นอันนี้ไปแต่แก้ปัญหา
ครับ
ให้พระเจ้า บุญบารมี
คุณแม่ได้มาโดนแล้วบ่ต่างกรรมต่างวาระจั่งใดเนาะเวลา
อันนี้อัน
เหลื่อมกันแบบใดครับ
เหล็กไหลหันไปอยู่น้ำปูคำตาเพิ่นพาไปหาเอาไปนั่ง
ครับตัวใดก่อนใด
ซุ่มน้อยๆซุ่มก้อนใหญ่ซุ่มนั้นซุ่มนี่เป็นหินโขงมาแต่สวนสวรรค์สีดันดอนกับอัน
อ๋อนี่บ่หินโขง
จ้า
อันนี้แหละครับผม
อันนี้มาแต่อันสังคมปากชมเชียงคาน
สังคมปากชมเชียงคาน
จ้าอันนี้ปูอัน
ก้อนนี้แหละครับ
ปูเงิน ปูอันปูทองเต่าทอง
ปู่เต่าทอง
ปูเต่าทองอันนี้หินอันมรกตอิหยังก็ว่ามื้อนั้นไปบูชามาเพิ่นเอิ้นหยัง
เอา ครับ ก้อน มีขาวๆนำนี่เด้คือเพชรนี่
อันนี้มาแต่อันราชบุรีเก็บไว้
ราชบุรีสาธุ
จ้ะ ก่อนสุดท้าย
ครับ
สมัยแต่กี้ไปอันเฮ็ดงานโรงโม่หินไหมค่ะ
ครับ
เอามาหลายอยู่วันนี้เหลือแค่อันเดียวก็เลยอัน
ครับ
ล่างเพิ่นมาบูชา
อ๋อที่ว่าเหลืออันเดียวนี่ผู้ใดขอก็ให้ติ
แล้วแต่ <laughs> บ่ได้ว่า
แล้วแต่บุญไผเนาะครับผมโอสาธุ
ผู้ข้าเจ้าอยากได้ก็เอาไปก็เอาเงินเขาไป
อันนี้บ่ได้ทาสีแม่นบ่เป็นสีของเพิ่นเองบ่
บ่ค่ะมานำของเพิ่นเลยค่ะ
ครับ
มันสิอยู่อันบ้านอันนั้นแหมบ้านปากส้มมันแหมค่ะอันหมู่บ้านที่เขาเจ้ามีหินมีอันนั้นขึ้นมาให้คนบูชาน่ะแหมจ้ะ
ครับ
หลาย
ครับ
ยกขึ้นเมืองก็ได้
ครับหนักครับผมหนัก
เออ เมืองปากชมเพิ่นเอามาร่วมกัน
ครับ
ไปเพิ่นไปพาไป
โอ้มีแตะกอนหนักๆครับผม
ปูเต่าก็นาคนะ
ครับ
ปูเนาเจ้ามาปู
อืมสุดยอดครับ
เปิดราก อันแหละอันนั้นที่เป็นก้อนเล็กๆน้อยๆ
ครับ
ท่านสายบุญเพิ่นโทรมาแม่มีหยังเขาอันในเจดีย์บ่แม่ก็สิส่งไปให้เขาเจ้า
อันนี้คล้ายๆ ถ้าแม่นทางบ่แม่นทางทิพย์เนาะทางโลกก็เหล็กหลอมเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับ
อันนั้นมันก็แล้วแต่จิตของไผของมันบุญบารมีของไผของมัน
เนาะ แต่ว่าเมืองลักษณะคล้ายๆเพิ่นหยาดแม่นบ่
จ้ะ
หยาดลงมา
จ้ะ
มีรอยตัดพร้อมแบ่งกันนี่เนาะ
บ่ได้แบ่งเพิ่นมาจังซั่นเลยค่ะ
บ่แม่นบ่ ครับ
เพราะว่าเอาน้ำมันมากอกเพิ่นมักน้ำมันมากอกบ่ทันได้ไปซื้อมาถวายเพิ่นเด้อ
ครับ
น้ำมันมากอกสิใส่ละสิเหลี่ยมงาม ของอีพอเล่าอันอยู่อันสารคาม
ครับ
อันซุปเขาเจ้าไปโกกธรณีเขาเจ้าก็ว่าธรรมดามันบ่แม่นอิหยังก็เรื่องของเพิ่นแม่นบ่ล่ะเฮาบ่ได้เกี่ยวผู้เขาเจ้าอันเบิ่งเขาเจ้าออก
ครับ
ทางในเขาเจ้าน่ะเขาเจ้าว่าโอ้ยอย่าไปสนต่อเฮาเป็นผ้าขี้ริ้วห่อทองว่า
ครับผม
ผ้าขี้ริ้วห่อทองอ่ะลูกอ่ะ
สาธุครับ
ปริศนาธรรมหลายอยู่นี่
ครับ
สอนแต่ปริศนาแต่ไอ้นั่นแกก็ยังว่า
โอ้สาธุไปปิดวาจาดูอยู่บ่ครับไปปฏิบัติธรรมแต่ละรอบ
ดู บ่แม่นได้3รอบแล้วได้ช่วง
ปิดแต่ละเทื่อจักมื้อครับ
7มื้อ10มื้อแล้วแต่
7 มื้อ 10มื้อโอ้อนุโมทนาสาธุครับ
จ้ะ แล้วแต่รอบนี้ว่าสิลงถ้ำอยู่นี่มันสิได้ไปบ่
ผู้ ผู้ปิดวาจาได้นี่ปฏิบัติธรรมนี่ ขั้นสูงเลยเนาะสูงแล้ว
จ้ะ
ที่สามารถทำได้
ดื่มน้ำแต่ว่าเพิ่นก็อนุญาตหมดล่ะถ้าผู้มีโรคมีภัย
ครับ
มีโรคมีภัยเพิ่นก็ให้กินอยู่กล้วยกาแฟ โอวัลตินแม่นบ่ล่ะ ผู้เขาเจ้าอันร่างกายอัน
ครับ
ไปได้เครื่องนึงแน่จังสิไปได้เบิดนั่นล่ะแต่ว่าต้องมีข้อยกเว้นมนุษย์เนาะ
ครับ
มนุษย์เฮาก็ได้ทุกอย่าง
ศาลปู่คำตาย่าปทุมมาคำชะโนดครับผม ปู่คำตาปู่ไปประกวดชายงามเนาะ
จ้า
ครับที่เป็นเจ้าอาวาสคนแรกแล้วก็มรณภาพไปวัดว่าไปเกิดแล้วเด้พี่น้อง ครับ เกิดบ่ได้40กว่าปีแล้วเนาะ
จ้าอายุเพิ่นเดี๋ยวนี้48 48หรือ49นี่
ครับ
อยู่ประมาณนี้
มาพบนี่กับปู่คำตา
จ้าปู่คำตาคือเก่าเพิ่นออกคลิปให้กับปู่คำตา
ชื่อเก่าครับผม
มันก็ซื้อปู่คำตาคือเก่า
ครับ
ถามแล้วเราก็ปู่คำตา บ่ได้สมมุติของนั่นแล้วแต่ผู้ใดสิว่าหยังเพราะว่าเราเป็นปู่คำตา
ครับ
เสาร์อาทิตย์เราไปเรียนอยู่หนองคาย
ครับ
บ่แม่น5 ปีพุ่นบ่พระเจ้าว่าเรียน
ครับ
อีหยังก็ทางนั้นทางนั้น ทางพระเขาเจ้าเอิ้น
นักธรรมครับ
อะไรลูก
นักธรรมที่เรียน
อะไรจ้า
เรียนกันแล้วบ่เป็นดอกทางถ้ำก็ได้ครับผมจบบ่เป็นบ่มีหม่องแล้ว
จ้า คือเฮาภาวนาเฮานี่ล่ะจบที่เดียวก็คือ
ครับ
เราไม่มีอยู่ในโลกนี้แล้วนั่นล่ะ
ครับ
สวดมนต์ภาวนาไปซ้ำเฮาเฮ็ดได้เฮ็ดได้ทุกมื้อยังดีประเสริฐ
ครับ
นี่ปู่ทวดเราลงมาเรามาบอก เพิ่นนั่นไปบอกร่าง แม่นสมสมัยบอกแม่สวดมนต์ภาวนาจังว่าได้ทุกอย่างก็ดีขึ้นดีขึ้นแบบห่วยปาฏิหาริย์เนาะ
ครับ
ป้าสามตัวสองตัวเขาบ่ขายให้เฮาเขาขายให้สามตัวแม่นบ่ก็ได้สามตัว
คุณแม่วาสนางวดนี้มักตัวใดครับผม
เงือดหลาย เขียนไว้แล้ว
ครับ
ซึ่งเพิ่นมาให้ อันนี้งวดว่างหัน
ครับ
อันนี้งวดนี่
อ๋อนี่
แต่ว่ามันเหลือแต่หาเก่าเฮาบ่ได้ลง
ครับ
อย่าลืมว่าหาเก่า
59 อ๋อ59บ่ได้ลงเนาะ
เหลือหาเก่าบ่ได้ลงตัว
ครับ นี่ครับท่านผู้ชม
เหลือหาเก่าเขียนหาเก่าลงไง
ครับ
ปากกาแดงเฮามีเจ้าของเขียนใส่กระดาษเจ้าของ
แม่หนูครับผม ถือว่าท่านเมตตาเนาะแม่หนูครับผมนักปฏิบัติธรรม ครับ สำหรับงวดนี้งวดที่ผ่านมา เอาตรงเลยตัวนี้ งวดที่ผ่านมานี่
ใส่โยโฮเฮล
ใช้โยแห้งอยู่ได้นี่เนาะ
ใส่โยโฮเฮล ห่วยอยู่กับหลานสองคนทั้งฟ้อน
ครับผม 519ตรงๆนี่ไหม ครับออก519
ทั้ งฟ้อนทั้งเฮผู้อันเขาเจ้าอันนั้นเขาเจ้าบ่มักสามเขาเจ้าก็บ่เอาเลยได้319นะเขาเจ้าซื้อแต่สองดอกค่ะ
ครับ ครับ
ของปู่ฤาษีเนาะ
ครับภาพทุกท่านมาชมเหล็กไหลมื้อนี้ได้เลขพร้อมเอางวดที่ผ่านมากับงวดนี้ครับผมเอามึงเปรียบเทียบกัน
ลงให้
ครับท่านแคปเจอหน้าจอ ครับ ท
อย่าลืมหาเก่า
ี่ฟังทั้งนี้ครับผม59อย่าลืมเด้อท่านผู้ชมครับผม
อย่าลืมหาเก่าเด้อบ่ได้เขียนลง
นี่ 59 59บ่ได้เขียนลงครับผม
เพราะว่าถ้าอันสามตัวบนเขาก็กลับได้หกประตู
ครับ59บ่ได้เขียนลง
เหลือแต่หาเก่าแล้วบ่ได้เขียนลง
ครับ
วันเป็น ดึกในหาเก่า
ครับ
แต่ว่าเจ้าของซื้อแล้ว
อันข้างล่างนี่เบอร์หยังนี่
โอ้ยเบอร์อีหยังดอกข่อยก็ลืมแล้วผู้ใดบุข่อยก็ลืม
อ๋อ บ่มีผมก็เลยบ่ได้เอาใส่เนาะ
บ่แม่นเบอร์โทรแม่ดอกเบอร์ธนาคารผู้ใดบุลืม
งวดนี้ครับผม 1 กุมภาพันธ์สิฮอดครับผม งวด17กุมภาพันธ์คือหน้านี้ครับผมตามวันที่เลย ครับตรงเป๊ะ สำหรับ1 กุมภาพันธ์
เป็นบุญ เนาะ
เอา59ใส่น้ำเด้อเดี๋ยวผมเขียน59ให้ก่อน
เขียนตัวน้อยๆลงก็ได้หาเก้า
ครับ 59 59ครับผมมาเขียนให้ได้ว่า แคปเจอหน้าจอเด้อทุกท่านครับผม
เอาทำอะไรโลกเอาโลก
แม่หนูใจดีครับผมเจ้าของเหล็กไหลนี่แหละ ครับนักปฏิบัติธรรม 1 กุมภาพันธ์
สิได้ไปซอยปู่อยู่สิแม่นเดือนมีนาวันอันครบรอบ
ให้ตัวเลขนี้เป็นโชคเป็นลาภนำทรัพย์
บุญขึ้นพุ่นละมั้ง
มาเข้ากระเป๋าแล้วก็ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
เฮ็ดอยู่ไสก็ได้เบิดบ่ต้องมาตั้งต่อเฮ็ดทางพี่ก็ได้
ครับผม ครับ ครับผม
ถ้ามานมาก็ไปต่ออายุเจ้าของ
ครับถ้าได้โชคได้ลาภตัวนี้ก็แนะนำไปที่
น้องพลอย
เฮ็ดไสก็ได้ติ
จ้าเฮ็ดไสก็ได้
ครับผมเอา
เดี๋ยวค่อยมาสร้างน้ำปูแล้วก็ได้
ง่ายๆเนาะ ครับมาสร้างน้ำปูวัด
เจดีย์ค่อยมาสร้างที่หลังก็ได้
โนนจำปาเนาะ
จ้าวัดป่าโนนจำปาปู่คำตา
ครับผมปู วัดป่าโนนจำปาปู่คำตาครับผมปู่คำตาคำชะโนดนี่แหละเพิ่นมาได้มาเกิดได้มา อยู่ภพภูมิเพิ่นอยู่ใน
บ้านดงย่าง อำเภอเพ็ญสุมเสา
ครับเพิ่นเป็นพระสงฆ์อยู่หั่นล่ะ
บ้านดงยางอำเภอเพ็ญสุมเสา
มาสร้างมาแปลงนะเพิ่นคือว่ากำลังสร้าง
จ้า
ท้าวเวสสุวรรณมีบ่อยู่หั่น
อุ้ยเพิ่นสร้างแต่โดนล่ะค่ะท้าวเวสสุวรรณสิอยู่ทางในป่าไผ่หม่อง
ครับ ครับสร้างแต่โดนแล้วบาดเพิ่นสิสร้างเพิ่มเป็น6อีก6บ่
อันนั้นจ้ะ บ่ค่ะเพิ่นสิสร้างมหาจักรพรรดิ
บ่ สร้างมหาจักรพรรดิอีก
สร้างได้แล้ว2 องค์เหลืออีกอยู่5 องค์
ครับ
ปู่แล้วว่าสิสร้างมหาจักรพรรดิให้ครบ7 วัน7 องค์
ครับ
แล้วก็สิสร้างเจดีย์โนนจำปา
ครับ
เจดีย์โนนจำปา
ถ้าตัวเลขนี่ถูก แม่หนูแนะนำไปสร้างกับปู่คำตาในเด้อวัดป่าโนนจำปาครับผม
ปู่คำตาวัดป่า
ครับ หรือถ้าว่าถ้าได้หลายแน่นกระเป๋าอึ้งตึงแล้วได้ทรัพย์หลายก็สามารถ
อำเภอเพ็ญ บ้านสุม
ครับผมผ่านทั้งแอดได้แอดก็จะ นำส่งทุกบาททุกสตางค์ที่ ปู่คำตาเนาะที่วัดโนนจำปาครับผมครับ
สายบุญเพิ่นโชคหมานมาเฮาก็ไปนั่นล่ะเดินทางไป
ครับ ถือว่าตัวเลขนี้ เอาไปพินิจพิจารณาเมืองครับผมก็อยากให้มันใช่ หรือว่าเอาไปเปรียบเทียบเมืองคันมันตรงกันกับพ่อได้เพิ่มเนาะ กำลังสองเพิ่มยกกำลังสามไปครับผมครับ
ฝันว่าปู่เอาอัน ไพ่ใส่ติบข้าวขึ้นมาให้ เช้านี้ล่ะ
ครับผม ครับ
สิมานอยู่เพราะว่าขอเพิ่นแล้วปู่ใหญ่เพิ่นก็พิจารณาฮอดมื้อ
ครับ
เพราะว่างวดว่าหันแม่ให้ล่างเพิ่นซื้อเพิ่นก็เลยว่าสูมาหยุ่งหยังกับล่างซั่น
ครับ
ล่างบ่ได้ ลูกของวดเดียวลูกได้กระสุนแล้วลูกก็บ่หยุ่งนำดอกก็เลย
ครับเอาท้ายนี้ ก็ขอบคุณแม่หนูครับผมแล้วก็ ขอบคุณ กับกราบนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อนุญาตให้ถ่ายทำครับผมภพภูมิอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ที่อยู่ห้องพระครับผม ครับ
ปู่ชีปะขาว
ขอบคุณทุกท่าน
ขาวปู่ฤาษี
ที่ติดตามชมครับผม ครับขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆมีความสุขกายสุขใจครับผมมี
สวดมนต์ภาวนาในเด้อผู้ใดมีโอกาส
ครับแม่หนูว่าสวดมนต์ภาวนาเด้อถ้าไผมีโอกาสว่าสั่นครับผมก็สร้างโอกาสให้เจ้าของครับผม
ได้มีโอกาสสวดมนต์ทุกมื้อแห่งดีได้เวลาต่ออายุเจ้าของ
สวดมนต์นั่งสมาธิเนาะ
จ้ะ
มื้อละเล็กละหน่อยก็ยังดีครับผม สำหรับแม่หนูคงจะทุกมื้อเนาะ
จ้า
ครับจะเป็นเน้นกับวันพระเนาะครับผม
ถ้าบ่อันไปธุระทางอื่น
ครับผม สาธุสาธุ
ยามมื้อแลงเลิกงานมาก็มานั่งเข้าห้องพระก่อน
ขอให้ทุกท่าน
4 ทุ่ม 5 ทุ่ม
ร่ำรวยครับผม
ยามมื้อเช้าก็หลังเที่ยง
คุณพระพุทธพระธรรมปกปักรักษาครับ สวัสดีครับทุกท่าน
สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ